สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มแล้วก็
คุณครูนุ่มนิ่มค่ะ
ค่ะ วันนี้วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมนะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันคะ
หน่วยรู้จักต้นไม้ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยรู้จักต้นไม้ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
เราเรียนหน่วย
เราเรียนหน่วย
รู้จักต้นไม้
รู้จักต้นไม้
เรื่อง
เรื่อง
ต้นไม้มีหลายชนิด
ต้นไม้มีหลายชนิด
เด็กๆรู้จักต้นไม้อะไรบ้างคะ
รู้จักต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะพร้าว ต้นส้มค่ะ แล้วก็ต้นดอกดาวเรืองค่ะ
ว้าว แล้วเด็กๆทราบหรือเปล่าว่า ต้นส้ม ต้นมะพร้าว ต้นไม้พวกนี้นะคะ จะเป็นไม้ยืนต้น ไม้ยืนต้นก็จะมีอายุที่ยาวนาน ต้นไม้นะคะก็จะมีหลากหลายชนิด เดี๋ยวเราไปดู ชนิดของต้นไม้กันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามารู้จักต้นไม้หลายชนิดกันนะคะ ว่ามีชนิดอะไรกันบ้างนะคะ ชนิดแรกค่ะเป็นไม้ยืนต้นนะคะลำต้นจะสูงมากๆเลยจะสูงตั้งแต่ 240 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ รูปภาพแรกค่ะก็จะเป็นต้นไทรรูปภาพที่2เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะจะมีดอกสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนั่นก็คือต้นราชพฤกษ์ค่ะ ต่อไปเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะส่วนมากก็จะเป็นพวกดอกไม้ต่างๆนะคะเช่นดอกบานไม่รู้โรยดอกดาวเรืองเป็นต้นค่ะจะใช้ปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ ไม้พุ่มเล็กค่ะจะสูงจากพื้นดินนะคะไม่เกิน90เซนติเมตรค่ะจะต้นเล็กๆเตี้ยๆส่วนมากจะปลูกไว้สำหรับประดับบ้านให้สวยงามนะคะเช่นต้นพลูด่างต้นลิ้นมังกรเป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นไม้พุ่มสูงนะคะจะสูงจากพื้นเท่าๆกับไม้ยืนต้นเลยค่ะจะเช่นต้นหางนกยูงไทยต้นดอกแก้วเป็นต้นค่ะ ไปเป็นไม้คลุมดินนะคะจะปลูกไว้สำหรับคลุมดินยึดหน้าดินไม่ให้พังทลายนะคะจะช่วยลดอุณหภูมิของดินในตอนกลางวันนะคะเช่นหญ้ามาเลเซียหญ้านวลน้อยคุณนายตื่นสายเป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นไม้เลื้อยนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นตามรั้วบ้านของเด็กๆอาจจะมีพืชขึ้นนั่นแหละค่ะก็คือไม้เลื้อยเช่นพวกตำลึงค่ะอัญชัน พืชเหล่านี้นะคะก็จะเลื้อยไปตามกิ่งไม้หรือว่ารั้วบ้านของเด็กๆนะคะ ต่อไปเป็นไม้น้ำค่ะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ตามลักษณะของรากค่ะ พวกรากนะคะก็จะหยั่งถึงพื้นดินนะคะ เช่น ดอกบัว หรือว่าต้นกกค่ะ จะขึ้นในน้ำ ต่อไปเป็นไม้น้ำจะ รากจะลอยบนน้ำนะคะ ก็จะเช่นผักกระเฉด ผักตบชวานะคะ ถ้าบ้านเด็กๆอยู่ใกล้แหล่งน้ำลำคลอง เด็กๆก็อาจจะเคยสังเกตเห็นผักตบชวาขึ้นเต็มเลยนะคะ ต่อไปเป็นไม้ดอกนะคะ อันนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะต้องเคยเห็นกันแน่ๆเลย ไม้ดอกจะเป็นไม้ที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอกค่ะ ดอกเขาจะมีความสวยงาม เช่น ดอกพุทธรักษา ดอกพุทธรักษาจะมีสีเป็นสีเหลืองสวยงามนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อของเราค่ะ มีดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบก็จะมีหลายสีค่ะ มีสีขาว สีชมพู สีแดง แล้วก็สีต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไม้ประดับค่ะ บ้านของเด็กๆน่าจะมีกันนะคะ ไม้ประดับส่วนมากก็จะเป็นไม้ที่เล็กๆนะคะ จะปลูกไว้เพื่อความสวยงามไว้ประดับตกแต่งบ้านของเราให้สวยงามขึ้นนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็คือต้นเดหลีค่ะ จะมีดอกนะคะเป็นสีขาว แล้วก็มีต้นกุหลาบหิน ว่านหางจระเข้ เศรษฐีเรือนในเป็นต้นค่ะ แล้วก็จะมีไม้ผลนะคะ ไม้ผลก็คือต้นไม้ที่ออกลูกเป็นผลค่ะ เราก็สามารถนำผลไม้มาทานได้นะคะ ไม้ผลก็จะมีอยู่มากมายหลายอย่างเลยค่ะ เช่น สับปะรด แอปเปิ้ล องุ่น ส้ม มะม่วง สตรอเบอรี่ แล้วก็อีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ดูจบแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆได้รู้ว่าต้นไม้มีชนิดอะไรบ้างคะ
ได้รู้จักไม้เลื้อยค่ะ
ไม้เลื้อย
ไม้ยืนต้นค่ะ
ไม้ยืนต้น
ไม้ดอกค่ะ
ไม้ดอก
แล้วก็ไม้ประดับค่ะ
ไม้ประดับ เรามาดูกันนะคะ คุณครูก็มีไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ไม้ยืนต้นให้เด็กๆดูด้วย ด้านหลังของคุณครูก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ มาดูต้นที่หนึ่งกัน นี่คือต้นอะไรคะคุณครูนุ่มนิ่ม
ต้นส้มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้นส้มนะคะก็จะเป็นไม้ยืนต้น เพราะว่ามีอายุที่ยาว แล้วก็มีต้นที่ใหญ่นะคะ มีลำต้นที่ใหญ่ ต่อไป มีอะไรอีกคะ
มีต้นกระบองเพชรค่ะ
มีต้นกระบองเพชร มีช้อนเงินช้อนทอง มีไม้ด่างต่างๆเลยนะคะ ต้นไม้พวกนี้นะคะที่อยู่บนชั้นสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นไม้ประดับค่ะ
ประดับ
ต่อไปค่ะคุณครูนุ่มนิ่ม
นี่นะคะก็คือต้นตำลึงค่ะ
นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นตำลึง อ๋อ นี่ก็จะเป็นต้นตำลึงนะคะ เขาเรียกว่า
ไม้เลื้อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าไม้เลื้อย ต้นตำลึงเด็กๆสังเกตดูนะคะ ไม้เลื้อยก็จะ เป็นลำต้นที่เลื้อยตาม ต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นไม้เลื้อยสังเกตได้ง่ายๆเลย ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูผักกันบ้างนะคะ เด็กๆว่ามีผักอะไรกันบ้าง มีผักอะไรบ้างคะคุณครูนุ่มนิ่ม
มีหอมค่ะ
มีหอม
มีแครอทค่ะ
ว้าว แครอทนะคะ แครอทสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
ภาษาอังกฤษสีส้มเรียกว่า
Orange ค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไป
มีกะหล่ำปีม่วงค่ะ
กะหล่ำปีสีม่วง แล้วก็
มีผักกาดค่ะ
ว้าว เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีต้นข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดก็จะเป็นกลุ่มจำพวกผักเหมือนกันนะคะ โอเค เด็กๆก็ได้เรียนรู้จักชนิดของต้นไม้ไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ
ได้รู้จักต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้ก็จะมีหลายชนิดใช่ไหมคะ ได้รู้จักชนิดอะไรบ้างคะ
ได้รู้จักไม้เลื้อยค่ะ
ไม้เลื้อย
ไม้ยืนต้นค่ะ
ไม้ยืนต้น
ไม้ประดับค่ะ
ไม้ประดับ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครู ฟิล์ม แล้วก็คุณครูนุ่มนิ่มก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Whenever you have.